เกิดอะไรขึ้น เชียร์ฑิฆัมพร อันฟอลโล่แฟนหนุ่มไฮโซบิ๊กลือเลิกเงียบ เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนางเอกสาวเชียร์ฑิฆัมพร ปัจจุบันได้ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ นอกเหนือจากงานเบื้องหน้าแล้วตอนนี้สาวเชียร์ก็ได้หันไปทำงานเบื้องหลังเป็นผู้จัดละครอีกด้วย แล้วก็เป็นที่ทราบกันดีว่าสาวเชียร์ฑิฆัมพรกำลังคบหาดูใจอยู่กับไฮโซบิ๊กธนพล และหลายๆคนเนี่ยก็รอลุ้นคู่นี้ให้เข้าพิธีวิวาห์กันไวๆ เพราะว่าเป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยทีเดียว และล่าสุดทำเอาชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อนางเอกดังอย่างเชียร์ฑิฆัมพร ได้อันฟอลโล่แฟนหนุ่มไฮโซบิ๊ก โดยก่อนหน้านี้ทางเพจเจ๊มอยร้อยแปดก็ได้ออกมาโพสต์ว่ามีคู่รักมาดเท่เขาอันฟอลกันอีกคู่แล้วนะ เนี่ยเนี่ยจะมีคู่เลิกเงียบกันอีกคู่แล้วหรอ และนอกจากนี้เลยล่าสุด ทางด้านข่าวบันเทิงช่องแปดก็ได้ออกมาเฉลยว่าคู่รักมาดเท่นั่นก็คือคู่ของเชียร์ฑิฆัมพรและไฮโซบิ๊กที่ตอนนี้เธอได้อันฟอลโล่ฝ่ายชายไปแล้วเรียบร้อย แต่ว่าด้านฝ่ายชายเนี่ยยัง follow อยู่นั่นเอง งานนี้เรื่องราวจริงเท็จจะเป็นยังไงก็ต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกครั้ง